สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับใน IG นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สมัคร Account ใหม่แล้วอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือว่า มี Account อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้ติดตามน้อยนะครับก็ถ้าอยากจะเพิ่มก็สามารถทำตามวิธีผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็วางลิงก์แล้วกดค้นหานะครับ ส่วนคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ KM Social ตรงนี้เลยนะครับเพิ่มไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ หากคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วยังไม่เคยใช้งานหรือยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็กดไปที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ชื่อผู้ใช้และอีเมล และรหัสผ่านด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับอีเมลไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลจริงก็ได้นะครับคุณผู้ชมสามารถมั่วได้เลยนะครับแต่ว่าต้องจำรหัสผ่านไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็เลือกรูปภาพไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอเลือกรูปภาพเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็กดสมัครใช้งานเลยนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดอยากจะสมัครใช้งานผ่าน Google ก็สามารถคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วให้ทุกคนมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเรามาดูที่หมวดหมู่นะครับ ในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้บริการนะครับมีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม IG นะครับหรือว่า Instagram นะครับเราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับผมจะเลือกเป็นตัวที่2ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับบริการก็จะมีอยู่ 3-4 บริการนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีความเร็วนะครับที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เรทราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกตามได้เลยนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับตรงด้านล่างนี้ก็เป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับคุณผู้ชมก็อ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขในการใช้งานนะครับอาจจะย้ำข้อนี้นะครับใส่ลิงก์ผิดหรือว่าไม่เปิดสาธารณะนะครับก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับคุณผู้ชมก็อาจเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมกลับไปที่ Instagram เลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับที่หน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ กลับมาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็มาวางที่ช่องลิงก์เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนจำนวนนะครับเขาบอกขั้นต่ำที่100ถึง10 ล้านนะครับผมก็จะใส่ไปที่100เลยนะครับ พอเราใส่จำนวนเรียบร้อยนะครับเวลาเฉลี่ยราคาค่าใช้จ่ายนะครับก็จะคำนวณมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดส่งไปได้เลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมาเรามาดูรายละเอียดที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับเราก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมลองคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ดูด้วยนะครับว่าลิงก์เราถูกต้องหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องยอดผู้ติดตามของเราก็จะไม่ขึ้นนะครับและทางระบบก็จะไม่มีการคืนเงินด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เป็นปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับแล้วก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการเดี๋ยวเราไปที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีให้เราเลือก 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกจะเป็นการสแกน QR code นะครับ ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคริปโตนะครับแล้วก็ทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถอ่านแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นประวัติในการเติมเงินนะครับ ต่อมานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่ Instagram เลยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 14 คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับว่ายอดผู้ติดตามขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 28 นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นครบเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งรอไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นมาถึง 124 คนกันเลยนะครับอาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์มีการแถมให้ด้วยนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำตรงนี้เลยนะครับให้คุณผู้ชมมาที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับ ที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับ ให้เขาใช้งานผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้คุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 5% เลยนะครับ ส่วนตรงด้านบนนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ ในการแนะนำเพื่อนนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะแนะนำเพื่อนก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับติดปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่า พบปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับสามารถกดมาที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่หัวเรื่องและข้อความนะครับ คุณผู้ชมก็ใส่หัวเรื่องและข้อความที่เป็นปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีรูปภาพก็สามารถแนบไปได้ตรงนี้เลยนะครับ พอใส่รายละเอียดเรียบร้อยก็กดส่งตัวไปได้เลยนะครับการติดต่อแอดมินก็ง่าย ๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับไม่ต้องค้นหากันให้ยุ่งยากเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ